อ่าสบายดีพี่น้อง มามามาจัดดอกไม้กับแม่ป้า
จะมันมีความสุข มีความสุขจัดดอกไม้แล้วก็เบิ่งหนังจีนนำได้
เออเบิ่งหนังมีผู้มาถ่าย
เนาะพ่อเฒ่าเนาะ
รูปอีกโอ้จะไม่มีความสุข <laughs> มาเด้อศรัทธาดอกไม้ทั้งหลายหั่นนะ
อ่า
ขอให้เป็นของทานแก้วทานทิพย์เด้อไม่ออกค่ำลูกหลานเท่านี้ล่ะวัดว่าเท่านี้ล่ะ ให้มีความสุขกายสบายใจสุขภาพแข็งแรงเด้อให้ร่ำให้รวยเด้
น้ำมันยังเหลือหวะ
อ เออบ่แม่นแม่บ่แม่นศรัทธากันไม่ออกค่ำน้ำกันนี่ก็มีแฮงอยู่ดีมีแฮงเบิดทุกคนเด้อ เออ
มื้ออื่น
เพิ่นคอยมาตักบาตรได้มื้ออื่นเด้อ
บุญหอข้าวสลาก แม่ออกกำลังกะเกียม แม่ป้าเพิ่นก็เฮ็ดจัดดอกไม้ดอกตอก ขึ้นฮ้านพระว่าซั่นซะ อ่า
เดี๋ยวเพิ่นว่าเกี่ยวของน้ นี่เด้พ่อเฒ่า ตั้ง
เตรียมดอกไม้ดอกตอก
อืม นี่ดอกไม้ เอ๊ะดอกไม้ของป้า
ำเย็นเนาะ
อ้าวไปละเต้าหนึ่ง
ว้าว
แค้นแค้นเป็น
อ้าวงามงาม
อืม
จัดดอกไม้ขึ้นฮ้านพระ
ตักบาตรมื้ออื่น ปวดแขน
ได้อนาคต
ลูกค่ะ
เฮ็ดงามเด้อดอกไม้นี่
งามคือลูกคือหลานบ้านลูกลูกหลานวัดค่ำวัดสิริมงคลนี่แหละ
เก็บใส่บ่
อืม
ใส่ก็ดีให้มันเต้นไปนำ
เก่งไปเลย เบิ่งตัวไหน
ผู้งามเพิ่นก็ต้องจัดงามคือเพิ่น ผู้เพิ่นอันนี้ว่าซั่นซะ
โอ้ลำดวนเจ้า
โอ้ลูกข้อย อ้าวจัดดอกไม้ไปนำเบิ่งหนังจีน
จะมีความสุขเนาะ
เออ
ทั้งจัดดอกไม้ทั้ง
มี
ได้เบิ่งหนังพร้อมมีผู้จัดให้เบิ่งพร้อมเลยนะ
เบิ่งเด้อเรื่องวาสนาปลาเค็มม่วนแท้ม่วนว่า
เออ
มีผู้จัดให้เบิ่งพร้อมด้วยหนังเด้อ ปวดแขน
อ้าวได้กลับมาเบิ่งบัดเพิ่นแล้วเบิดทุกนี่ว่าซั่นวะ
เออ
จั่งมาเบิ่งกันใหม่พี่น้อง
มาเบิ่งใหม่บัดแล้วก็งาม
เอ่อตอนนี้ก็งามงามกำลังแล้วอันหนึ่ง ว้าวงามหลาย
สวยละหนึ่ง
บ่ว่าบ่ว่าบ่ได่
นี เพิ่นได้คู่หนึ่งแล้วพี่น้อง
้
งามงามงาม
พูดหนึ่งได้เอาเอาผู้เฮ็ด
ผู้งาม
งามหลายงามหลาย
แล
งามหลายผู้เพิ่นจัดกับบัดนี้
ผู้เฮ็ดก็หกอยู่แถวนี่บ่เออจับจับโลดสิตัดออกดอกหนึ่งสอง
อ่าตัวนี้อีกสอ้งเต้า
โอ ยดอกไม้หน่อย
โอ้งามงามงามตัวนี้ก็งาม
เมื่อก็จะได้ไปแว่เอาอยู่นั่นเฮ็ด